แสงเรืองรองส่องไกลไปทั่วหล้า แสงปัญญาพารู้ครูพร่ำสอน แสงหิ่งห้อยลอยสว่างกลางดงดอน ไม่หวั่นคอนสอนศิษย์อุทิศตน 60 ปีศรีเทียนเกษียณแล้ว แสงดวงแก้วจะถอยห่างกลางไพรสณฑ์ เหลืออดีตสถิตไว้ในใจคน มาฝึกฝนสานต่อก่องานครู ขอคุณงามความดีที่ทำไว้ เป็นปัจจัยนำทางอย่างสวยหรู ตัวอย่างดีมีไว้ให้ศิษย์ดู กราบคุณครูบูชาคุณอบอุ่นใจ
นายเฉลิม บุญโก่ง เกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่บ้านชุมแสง ตำบลชุมแสง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบุตรของคุณพ่อเลย แม่ยุน บุญโก่ง มีพี่น้องทั้งหมด 5 คน นายเฉลิม บุญโก่ง เป็นบุตรคนที่สอง สมรสกับนางสวิง บุญโก่ง อาชีพแม่บ้าน มีบุตรธิดาร่วมกันจำนวน 3 คน ได้แก่ 1. นายชาญยุทธ บุญโก่ง อาชีพลูกจ้าง 2. นางสาววัชราพันธ์ บุญโก่ง อาชีพธุรกิจส่วนตัว 3. นายวรวุฒิ บุญโก่ง อาชีพลูกจ้าง ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดบ้านชุมแสง ตำบลชุมแสง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนบ้านหนองเต็ง จันทร์สิริอนุสรณ์ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดสุรินทร์ จบระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ จบระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติด้านการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ในตำแหน่งครูหนึ่ง ณ โรงเรียนบ้านโคกสูง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ต่อมาเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2529 ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านโคกสูง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2531 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ณ โรงเรียนบ้านโคกสูง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2538 ดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง ณ โรงเรียนบ้านโคกสูง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านโคกสูง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ณ โรงเรียนบ้านโคกสูง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ ณ โรงเรียนบ้านหินกอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 วันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสวายสอไกรปัญญานุเคราะห์ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 และวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านโคกสูง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 รางวัลและความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน 1. ได้รับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติชั้นที่ 1 ผู้สนับสนุนการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริ จากสำนักงานโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2564 2. ได้รับเกียรติให้เข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายรายงาน ข้อมูลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนบ้านโคกสูง ต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ โรงเรียนตชด.เฉลิมพระเกียรติ บ้านโรงเลื่อย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่
คำบ่นว่า
5 มกราคม
คือความปรารถนาดี
พุทธศักราช 2565
ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู